สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์ภาพรวมตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ สวัสดีวันอังคารนะครับ วันทำงานของใครหลายๆคนนะครับ ผม Athen แอดมินตัวน้อยผู้ดำเนินรายการครับ ผู้ประกอบรายการคุยกับกราฟ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต Bitcoin กันนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin วันนี้ Bitcoin นะครับก็ได้ทำการย่อตัวลงมานะครับ วันนี้ก็ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดึงเอาเอาคอยทั้งตลาดร่วงหมดเลย ผมก็เข้าบางตัวไปเมื่อวานนะ เพราะว่าบางตัวเมื่อวานมีสัญญาณซื้อนะครับ ก็เลยเข้าไป พอนี้ เข้าปุ๊บก็วันนี้ก็ร่วงอย่างที่เห็นนะ ตอนนี้ก็ขาดทุนนะครับ เงินก็ หายไปนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เป็นคนเหมือนจะโชคร้ายยังไงไม่รู้ อุตส่าห์วางแผนมาดิบดีนะครับ สรุปซื้อปุ๊บร่วงครับ เออ ใจร้ายเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าซื้อแล้วร่วงก็ ทำตามแผนของเรานะครับ ก็แผนยังแผนเดิมนะครับ มันร่วงก็ร่วงไป เพราะว่า ยังไม่มีอะไรผิดแผนนะครับ เพราะว่า เงินเราอาจจะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงอ่ะ ก็ทำใจยอมรับมันนะครับ ทำตามระบบไปนะครับ อย่างมีวินัย อ่ะ Bitcoin ก็เกิดอะไรขึ้นนะครับ ในภาพ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ย ตอนแรกก็ทะลุ ไม่ ไม่ใช่ดิ ภาพวันนะครับ ภาพวันเนี่ย อาร์ เอส ไอ ทะลุไปแล้วนะครับ ทะลุเส้นกดตรงนี้ไปแล้ว ปุ๊บ พยายามจะยืนเหนือนะครับ เดี๋ยว จะมีเส้นแนวต้าน อาร์ เอส ไอ ตรงเนี้ย พยายามจะหักหัวลงมานะ ไม่รู้ว่าทำสัญญาณ Hidden Bullish Divergence หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ย ขึ้นมาแตะตรงนี้แล้วว่า ราคาเนี่ย ไม่หลุดโลนี้ก็แสดงว่าเกิด Hidden Bullish Divergence นะครับ ตรงนี้ปึ๊บ ถ้า ถ้า อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่ำอย่างนี้นะครับ ก็เกิด Hidden Bullish Divergence นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ confirm นะ รู้สึกว่ายังไม่ confirm Hidden Bullish Divergence นะครับ ก็ต้องรอให้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับตัวมา ถึงเท่าที่ต้องการก่อนนะ อันนี้ไม่รู้ว่าย่อหรือเปล่า หรือว่าย่อหรือว่าร่วงเลย แต่ว่า ตรงภาพวันเนี่ย ตรงนี้ที่รอบที่แล้วเนี่ยได้เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้มาแล้วเนาะ อ่า ตรงเนี้ยทะลุมาแล้วปุ๊บ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น อ่า pull back กลับมานะครับ ทะลุตรงนี้ไปแล้วเหมือนจะ retest แล้วนะ ไม่รู้ว่าอันนี้กลับมา retest หรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่า เรายังมีแนวรับที่ วี แวป เนี่ยต้นเทรนอยู่นะ ตรงนี้ก็ตกไปแล้วนะครับ ส่วนภาพ สี่ ชั่วโมงล่ะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงในภาพวันก็คือมันยังอยู่ในเทรนขาลงไงครับ indicator สองตัวนี้ชี้ว่าลงนะครับ ยังลงอยู่นะครับ ลงได้อีกนะครับ ถ้ามันจะลงนะ ถ้าถามว่าขึ้นได้ไหมก็ขึ้นได้นะ จะขึ้นตรงนี้เลยก็ได้ เพราะว่าตรงนี้ เกิดอะไรครับ ตรงนี้ เป็นการทำ high low นะครับ high low นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าจะเด้งได้ก็เด้งนะ ถ้าจะไปก็ไปนะครับ แต่ว่า Indicator ภาพวันยังไม่ confirm นะครับว่ามันจะขึ้นนะครับ ถ้าดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ เหมือนวันก่อนเนี่ย พยายามจะยืนเหนือ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าตกลงมาเนาะวันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โมเมนตัมลงนะครับ แต่ให้สังเกตอาการ Divergence นะครับ Divergence เช่น Hidden Bullish Divergence นะครับ ก็ต้องดูดูดูได้เหมือนกันนะ อาจจะเป็นสัญญาณกลับตัวนะครับ หรือว่า Bearish Divergence นะครับ อันนี้เกิด bearish ไหมเดี๋ยวนะ bearish อ่ะเกิด bearish divergence ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในภาพวันเนี่ย ตัวเท่าบ้านเลยนะตรงนี้ ใหญ่มาก เกิด bearish divergence นะครับ ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ โซนโซนใหญ่เนี่ย โซนในภาพวันเนี่ย มันโดน bearish divergence คลุมอยู่นะ bullish divergence เหรอ เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะตอนแรกเป็น hidden bullish นะ ตรงนี้ เหมือนจะเป็นสัญญาณ hidden bullish อ่อนๆนะครับ ตรงนี้ในภาพวันนะครับปึ๊บ ตรงไหนนะ อ่ะ ตรงนี้เป็น hidden bullish divergence นะครับ ราคาก็ได้ทำการเด้งขึ้นมานะครับ เป็นการ confirm สัญญาณ hidden bullish divergence แต่ว่าเทรนใหญ่เนี่ยยังเป็นโซน bearish divergence อยู่นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วน สี่ ชั่วโมงล่ะครับ สี่ ชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นกับ สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็เบรกเส้นนี้มา เหมือนจะ retest ผ่านแล้วก็ขึ้นไปเนาะ ตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย สี่ ชั่วโมงเป็นการทำ confirm lower low นะครับ ตรงนี้ในภาพประมาณนี้นะ ให้ระมัดระวังเฉยๆ แต่ว่า เดี๋ยวนะ อืม อ่ะ สี่เหลี่ยม อ่ะ ตรงเนี้ยภาพประมาณเนี้ย เป็นการทำ lower low ใหม่นะ ให้ระมัดระวังนะครับ ภาพประมาณเนี้ยเนี่ย ภาพระยะสั้นๆเนี่ยประมาณเนี้ยทำ lower low ใหม่นะ แต่ว่ายังไม่หลุด low นี้นะครับ ตรงนี้ยังเป็น high low อยู่นะ ถ้าถ้ามองภาพประมาณนี้ยังเป็น high low นะครับ ก็ไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ ตรงเท่าไหร่เนี่ย สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อย นะครับ ไม่ควรหลุดนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าเส้น วี แวป ที่ต้นเทรนเนี่ยตกไปแล้วนะครับ เส้น วี แวป ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยต้นเทรนตรงนี้ตกไปแล้วเดี๋ยวเลื่อน วี แวป ใหม่นะอ่าเป็น วี แวป ตรงนี้อ่ะตกไปแล้วนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เส้น วี แวป ต้นเทรนตกไปแล้วนะครับ ให้ระมัดระวัง ตอนแรกมี วี แวป ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว ราคาก็เด้งมาชนนะครับ ที่มา retest เส้นแนวต้านตรงนี้นะครับ ก็กด วี แวป ใหม่ตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นไปตรงนี้ก็ตก วี แวป พยายามจะยืนเหนือก็ยืนไม่ได้ก็ลงมานะครับ อันนี้ วี แวป นี้ก็ลบไปเนาะปึ๊บ เส้น วี แวป นี้ก็ตกไปแล้วนะ ดูเหมือนจะ test ไม่ผ่านซะด้วยเนี่ย ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เอ่อตัดลงนะครับ ระวังตัดศูนย์นะครับ ตรงนี้อาจจะราคาก็อาจจะลงแรงได้นะ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิดสัญญาณ bearish divergence นะครับ อาร์ เอส ไอ เกิดสัญญาณ bearish divergence ให้ระมัดระวังนะครับ โมเมนตัมการซื้อลดลงนะครับ แต่ราคาเพิ่มขึ้น ให้ให้ระมัดระวัง bearish divergence นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ใช่จุดซื้อที่ดีนะตรงนี้อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้แนะนำการซื้อขายนะ แต่ว่าตรงนี้ ถ้ามองตามภาพ indicator เนี่ยไม่ใช่จุดเข้าที่ดีนะครับ หรือว่าจุด เปิดออเดอร์อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตลาดยังไม่ confirm ขาขึ้นหรือว่าขาลง แต่ว่าผมมองยังมองลงอยู่นะ เพราะว่า สัญญาณกลับตัวเนี่ยมันจะชี้ว่าลงอยู่นะตอนนี้ แต่ถ้ามองภาพใหญ่ๆเนี่ย อมองได้ว่าเป็นขาขึ้นก็ได้นะในภาพประมาณนี้เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ย เป็นการยก high ยก low นะครับ ทำ high low ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับท่านใดที่ เข้าตั้งแต่ตรงนี้แล้วที่เป็น จุด double bottom ตรงนี้ก็ได้ ก็ตรงนี้ก็กำไรแล้วเนาะตรงนี้อาจจะกำไรแล้วแหละ เพราะว่าตลาดยังไม่ทำ low ใหม่นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ แต่ว่าระมัดระวังที่สัญญาณ bearish divergence เนี่ยของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยต่ำลงนะครับ อาจจะมีผลนะครับตรงนี้ ต่อไปเป็น Bitcoin Dominance นะครับอ่า Bitcoin Dominance เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin Dominance นะครับ Bitcoin Dominance ก็ ทะลุเส้นกดนี้มาแล้วนะครับ ก็สี่ชั่วโมงเนี่ย พยายามจะยืนเหนือแต่ว่าไหลไหลลงนะครับ ส่วนไม่ควรหลุดตรงไหน ไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ ภาพวันเนี่ยดูภาพวันก็ได้ ไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับ สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ที่ผมได้พูดไปแล้วรอบก่อนนะครับ ไม่ควรหลุด สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด ตอนนี้ก็พยายามจะ ยืนเหนือเส้นสีส้มให้ได้นะครับ แต่ว่ายัง ยังไม่ยืนนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิด bullish divergence นะครับ เกิด bullish divergence นะครับ อาร์ เอส ไอ พยายามเชิดหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ low ตรงนี้ยังไม่หลุดก็เป็นยังเป็น high low นะครับ ตรงเนี้ย ยังเป็น high low นะครับสำหรับ Bitcoin Dominance ในภาพวันเนี่ย ตรงนี้นะครับ ยังเป็น high low นะครับ ตรงนี้ยังไม่หลุดนะครับ อืม ก็ให้จับตา มองเอาไว้นะ แต่ว่าภาพระยะสั้นเนี่ย ตรงเนี้ย ทำ high low แล้ว เอ้ย low lower low นะครับ ตรงนี้ทำ lower low นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับ Bitcoin Dominance ต่อไป Total Market Cap นะครับ Total Market Cap เนี่ย ภาพวันเนี่ยก็ทะลุวันก่อนก็ทะลุเส้นสีชมพูมาแล้วนะครับ ก็กลับมา retest นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ในภาพวันเนี่ยยังไม่ตัดศูนย์นะครับ อาร์ เอส ไอ หักหัวลงนะ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ Total Market Cap อาการก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ภาพประมาณนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ Total Market Cap เนี่ยภาพประมาณเนี้ยภาพใหญ่ๆอ่ะ ก็ยังเป็นขาขึ้นนะ ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่จุด จุดที่ดีก็ได้นะ ในการเปิดออเดอร์ ของ Cryptocurrency นะครับ ต่อไปดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็ ทำการย่อตัวลงมานะครับ Momentum Histogram นะครับ ก็มีสัญญาณขายที่เพิ่มขึ้นนะ มีแรงขายที่เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ดอลลาร์เนี่ยตกเทรนขาขึ้นที่มันขึ้นชันๆเนี่ย ตกเทรนสีเหลืองนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังทรงๆอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ ดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยยังทรงๆอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะ ก็ยังเลือกทางไม่ได้ อาจจะขึ้นต่อก็ได้นะ ให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ในภาพกว้างๆเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะเนี่ย ตรงเนี้ยยังเป็นขาขึ้นแค่ว่าอาจจะมีการย่อตัว ที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหนึ่งเนาะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมาดูเหรียญเอาคอยนะครับ เหรียญแรกนะครับ เนียนะครับ เนียโปรโตคอล อ่าวันนี้ก็มาชนแนวต้านนะครับ มีแนวต้านตัวหนึ่งตัวนี้ครับ เส้นสีขาวนี่เลย มาชนแนวต้านนะครับ แล้วก็ทะลุแนวต้านแล้วก็กลับมา retest พยายามจะยืนเหนือเส้น แนวต้านนี้นะครับ ก็ให้จับตาดูนะ ถ้ายืนเหนือเส้น แนวต้านเก่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้นะ อาจจะไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้า ร่วง ต่ำกว่าแนวต้านนี้มาก็ไม่ดีนะ สัญญาณไม่ดีนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ภาพวันเนี่ยมากกว่า ห้าสิบ นะ ก็ไปได้นะ อาจจะไปได้ก็ได้นะ อาร์ เอส ไอ เท่าไหร่เนี่ย หกสิบสาม นะครับ ก็ไปได้อยู่นะ ส่วนในภาพสี่ชั่วโมงนะสี่ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้าง สี่ชั่วโมงเนี่ย Momentum Histogram เนี่ย เพิ่มขึ้นนะ เกิด bearish divergence ในภาพสี่ชั่วโมงนะครับ เกิด bearish divergence นะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับเนี่ย หาจุดเข้าดีๆก็แล้วกัน ก็วางแผนกันดีๆนะครับ ต่อไป ซี อาร์ วี นะครับ ซี อาร์ วี เนี่ย ให้ระมัดระวังนะครับ Head and Shoulder นะครับ เพราะว่าทรงมันเหมือนมากนะตรงนี้ เป็นสามยอดนะครับ อืม อาการตรงนี้ไม่ค่อยจะดีนะ ซี อาร์ วี เนี่ย แต่ว่าวันก่อนก็มีสัญญาณซื้อนะตรงนี้ปุ๊บ ขึ้นมานะครับ มันขึ้นมาได้นิดหน่อยนะ ให้ระมัดระวัง อาร์ เอส ไอ เนี่ยที่หักหัวลงนะ อาร์ เอส ไอ มีแนวต้านตรงนี้นะครับ อาร์ เอส ไอ อ่ะเบรกแนวต้านไม่ได้นะ ก็กลับลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ โมเมนตัม การซื้อลดลงนะครับ อืม แต่ภาพวันยังเป็นขาขึ้นนะ แต่ให้ระมัดระวังโมเมนตัมที่ลดลงนะครับ ก็ จัดการความเสี่ยงดีๆกันแล้วกันนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี ต่อไป บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี เนี่ย ภาพวันเนี่ยยัง เป็นขาขึ้นนะในภาพกว้างๆเนี่ย ภาพใหญ่ๆเนี่ย ยังเป็นการยก ยกไฮยกโลอยู่นะตรงนี้ก็ ไปได้ไหมก็ไปได้แต่ว่า indicator เนี่ยชี้ว่ายังยังลงลงได้นะ ยังย่อตัวได้เองนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เช่นกัน อาร์ เอส ไอ ก็ทรงๆอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังต่ำกว่าศูนย์นะครับ ยังไม่เป็นขาขึ้นในภาพวันนะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่ไปต่อนะ อาจจะ sideway ออกข้างหรือว่าลงลงต่ออีกสักหน่อยแล้วก็ค่อยขึ้นก็ได้นะสำหรับ บี เอ็น บี นะครับ ต่อไป SteelFi นะครับ กิลไฟเนี่ยภาพ สี่ ชั่วโมงนะ ดูเทรดสี่ชั่วโมงนะ ให้ระมัดระวัง อาร์ เอส ไอ ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ถ้าดูตาม indicator นะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยหักหัวลงนะ อืมระมัดระวังนะ ใกล้จะตัดศูนย์แล้ว มีโมเมนตัม histogram ค่อนข้าง histogram เอ่อโมเมนตัมขายเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เกิด divergence ไหมในภาพ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงยังไม่เกิด divergence นะ ก็อืมระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ กิลไฟ ต่อไป เอ เอ วี อี นะครับ เอ เอ วี อี ภาพวันจะทะลุเส้นแนวต้านไปแล้วนะครับ มีแนวต้านตรงนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย เฮ้ย ภาพวันเนี่ย มีแนวต้านตรงนี้นะครับ ทะลุเส้นแนวต้าน ทะลุไปแล้วตรงนี้ก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย โมเมนตัมการซื้อก็เพิ่มนะครับ โมเมนตัมสีเขียวเนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยสูงกว่า ห้าสิบ นะ ก็อาจจะไปก็ได้นะ ภาพวันก็เป็นขาขึ้นนะครับ ภาพวันก็ยังเป็นขาขึ้นนะตรงนี้ ก็อืมจัดการเงินกันดีๆก็แล้วกัน จัดการความเสี่ยงก็ อ่ะ ต่อไปมานานะครับ มานาภาพวันเนี่ย เอ่อ เป็นขาขึ้นนะครับ ภาพวันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ Head and Shoulder หรือเปล่า ไอ้นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมานา ให้ระวังนะ ให้ระวังนะตัวนี้ เพราะว่าบิตคอยลงเนาะ เพราะว่านั่นแหละบิตคอยลง อาจจะพาตัวอื่นลงได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ตำรา Head and Shoulder เป็นยังไง แต่ว่า เนี่ย ทรงมันคล้ายๆกันเลย คล้ายๆกับ ซี อาร์ วี เมื่อกี้ อืม ก็ต้องระมัดระวังนะ Head and Shoulder นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย มีการตัดศูนย์นะครับ วันนี้ก็เป็นขาขึ้นนะ ถ้าใครเล่นตาม เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็เป็นขาขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ เช่นกัน อาร์ เอส ไอ เนี่ยสูงกว่า ห้าสิบ นะ ถ้าดูตาม indicator ก็ไปได้แหละ แต่ให้ระมัดระวัง อ่า pattern Head and Shoulder นะครับ สำหรับมานานะครับ ต่อไปแซนนะครับ แซนภาพวันเนี่ยก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ย อ่า ยังสูงกว่า ห้าสิบ นะ ก็ขึ้นได้แหละในภาพวันเนี่ย มีแนวต้านอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ อืม ถ้าเบรกไปแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีแหละ แนวต้านตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็แนวรับที่ขึ้นชันๆตรงนี้ตกไปแล้วนะครับ retest ไม่ผ่านนะครับ อันนี้ก็ลบไปนะครับ ตีแนวรับใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นกรอบสามเหลี่ยมขนาดยักษ์นะครับ ตรงนี้ ก็ให้จับตามองกันแล้วกัน อาร์ เอส ไอ ยังเหนือ ห้าสิบ นะ แต่ว่าหักหัวลงนะ ในภาพวันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไป เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี วันก่อนก็ได้ทำการทะลุเส้นเทรนตรงนี้มานะครับ พยายามจะยืนเหนือได้ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะยังเป็นขาลงอยู่นะ ยังไม่ตัดศูนย์ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ หักหัวลงแล้วนะ ต้องระมัดระวังนะครับ แนวต้านก็แนวต้านตรงนี้อีกแหละ แนวต้านตรงนี้อันหนึ่งเนาะ อ่ะ ก็ให้ระมัดระวังนะ ถ้าเบรกเส้นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีที่ดีนะครับ วันก่อน อาร์ เอส ไอ เนี่ยเกิด bullish divergence นะครับ ในภาพวันเกิด bullish divergence นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะ ถ้าใครเข้าตั้งแต่ตรงนี้เนาะ เกิด bullish divergence ขึ้นมาก็โอเคแหละครับ ตรงนี้ก็อาจจะกำไรไปแล้วแหละ แต่ผมไม่ได้เข้านะ ผมดูดูไม่ครบนะ ไม่ ก็คือพลาดนะ อาจจะพลาดแหละ อ่ะ ต่อไปก็กาล่านะครับ กาล่าภาพวันเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะ อาร์ เอส ไอ ยังทรงๆอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เบรกเส้นสามเหลี่ยมไปแล้วนะครับ เบรกกรอบสามเหลี่ยมไปแล้วก็ขึ้นมา แล้วก็กลับไป retest นะครับ ก็ตอนนี้ อยู่ที่แนวรับของ volume profile นะครับ อยู่ที่แนวรับของ volume profile นะ อาจจะขึ้นต่อก็ได้เพราะว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี กับเส้น Signal เนี่ยตัดกันนะครับ ตัดกันขึ้นนะครับ โมเมนตัมการขายลดลงนะตรงนี้ อ่ะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับกาล่า ต่อไปซูชินะครับ ซูชิวันนี้ก็มีสัญญาณซื้อนะครับ แล้วก็ได้ทำการย่อตัวลงมานะสำหรับสัญญาณซื้อ Action Zone นะครับของอาจารย์พิริยะนะครับ ก็มีสัญญาณซื้อนะครับ หาจุดเข้าดีๆก็แล้วกันสำหรับใครที่เล่นตาม Action Zone เนี่ย แนวต้านนะ แนวต้านก็เส้นสีขาวนี่เลยนะ แนวต้านเส้นสีขาวนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยสูงกว่า ห้าสิบ นะครับ เกิด bullish divergence ตรงนี้นะครับ ใช่ไหมวะ ขอโทษนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เกิด bullish divergence นะครับ ปืด อ่ะ ประมาณนี้ก็เกิด bullish divergence นะ ก็จับตาดูกันต่อไปนะที่มันขึ้น เพราะว่าเกิด bullish divergence Momentum histogram ก็เพิ่มขึ้นมาดีเหมือนกันนะตรงนี้ก็ อ่ะ บริหารความเสี่ยงกันดีๆนะครับสำหรับซูชิ ต่อไปโอเชียนนะครับ โอเชียนภาพวันเนี่ย เหมือนจะพยายามกลับเข้ามาใน sentiment เดิมนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็น lower low นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ เดี๋ยวนะ อืม ตรงนี้ทำ low ใหม่นะ ให้ระมัดระวังนะครับ ตรงนี้ทำ low ใหม่นะครับ อ่ะระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ หาจุดซื้อกันดีๆก็แล้วกัน วางแผนกันดีๆนะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีโมเมนตัมซื้อที่ดีอยู่นะตรงนี้ อ่ะ โมเมนตัมการซื้อที่ดีนะครับ อาร์ เอส ไอ เกิด bullish divergence นะครับ เกิด bullish divergence นะครับ ก็ดีเหมือนกันนะตรงนี้ พยายามกลับเข้ามาในเทรนขาขึ้นตรงเนี้ยก็พยายามนะตอนนี้ก็ยังยังยังกลับเข้าไปในเส้น trend line สีฟ้ายังไม่ได้นะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับโอเชียน ต่อไป จี ที นะครับ จี ที ภาพวันเนี่ย เป็นขาขึ้นนะ ในภาพ indicator เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าวันนี้มีการย่อตัวเพราะว่า Bitcoin ลงนะครับ ตรงนี้ทำ lower low นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ ในภาพตรงนี้ก็หาจุดซื้อกันดีๆก็แล้วกัน แต่ว่าตรงนี้เป็น high higher high กันแล้วครับ ก็อาการก็ดีนะ อาร์ เอส ไอ ยังสูงกว่า ห้าสิบ นะครับ อาการของ เกตเชนเนี่ยก็ยังดีนะครับ แต่ว่าภาพภาพใหญ่เนี่ย ตรงเนี้ยทำ high low นะครับ ภาพใหญ่ตรงเนี้ยก็อาการก็ bullish bullish ใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องหาจุดเปิดออเดอร์ดีๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ทะลุไปแล้วนะครับ เส้นเทรนตรงนี้ก็ทะลุไปแล้ว พยายามกลับ น่าจะกลับมา retest แหละครับ ก็อ่ะติดตามกันต่อไปนะครับ จับตาดูกันต่อไป ต่อไป ไอ ไอวิลเลียมนะครับ ไม่ใช่ดิ ไอ แอล วี ไอ แอล วี เนี่ยมีเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ตกไปแล้ว retest ไม่ผ่านก็กลับมาที่เดิมนะ ภาพวันยังเป็นขาลงนะ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า ห้าสิบ นะ เพียงเป็นขาลงนะ อาจจะลงได้อีกก็ได้ แต่ว่าตรงเนี้ยเกิด bullish divergence นะครับ ตรงนี้เกิด bullish divergence อ่า ตรงนี้เลย ราคาก็ได้ทำการขึ้นไปนะครับ นี่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็กลับกลับตัวลงมานะ ให้ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตกเส้น trend line เก่าไปแล้วนะ อืม หาจุดซื้อกันดีๆก็แล้วกัน วางแผนกันดีๆนะครับ อ่า ยังมีแนวรับตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นแนวรับได้นะครับ เส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวรับที่ดีเหมือนกันนะ ก็พิจารณากันดีๆนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผม Athen Admin ตัวน้อยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบการวิเคราะห์นะครับ สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วครับ แล้วเรายังมีลิงก์ Discord นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการเทรดนะครับ สอบถามเทคนิคในการเทรดนะครับอ่ะมาร่วมแชร์มุมมองและประสบการณ์การเทรดด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ บ๊ายบาย